สวัสดีครับผมธนกร ภูวิจิตร โฟลท coolkids ครับ
สวัสดีครับ อรรถวุฒิ อินทองโจ๊กไอศครีมครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหตุการณ์บ้านใครประจำวันเสาร์ที่ 9 เมษายน ปี 2565 นะครับผมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านใครเราจะมาอัปเดตทุกคนฟังครับผม
และข่าวที่พวกคุณจะได้เห็นมันก็คือข่าวที่แชร์กันว่อนในอินเทอร์เน็ตเพราะว่ามันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ไงวะที่มันเป็นข่าวได้ยังไงเนี่ยนี่คือรายการเหตุการณ์บ้านใคร
ครับผม ใช่นี่คือคอนเซ็ปต์ของรายการเราอะไรที่มันแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันคือรายการอันดับหนึ่งของ YouTube Thailand
จริงๆรายการนี้เนี่ยมันจะเป็นสมบัติของชาติ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบรายการเราอะเทียบเบอร์พี่เทียบเบอร์รายการเรานะผมว่าจริงๆมันก็เบอร์เดียวกับเจาะใจเจาะใจเจาะใจอะไรอย่างนี้แหละ
เรตติ้งเราประมาณนั้นแต่ราคาเราไม่ถึงเขาอ่ะ
นี่เพราะฉะนั้นนะฮะสปอนเซอร์เข้ามาสบายกว่าแล้วเราพูดเลยว่าเรา
จริงๆเลือกซื้อก็เลือก
tie-in ให้มากกว่ารายการอื่นแน่นอนปกติดูรายการข่าวรายการอื่นเนี่ยเขาเอาของวางไว้เฉยๆแต่รายการเราเนี่ยมีการหยิบจับหยิบดกดื่มโชว์ตลอดเวลาได้เลยดื่มโชว์ตลอดเวลาได้เลยดื่มโชว์ตลอดเวลาได้เลย โอเคครับ อย่าลืมนะฮะกด subscribe channel coolkidsth ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel joke iscream ด้วยนะครับผมเรานะฮะจะมีคลิป on กันทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงเย็นนะครับทาง channel coolkidsth นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชันจะ on air ทาง channel ของ joke iscream นะครับผมและทุกเวอร์ชันที่เรา on ไปนะครับยังคงไม่ได้เงินสักบาทสักบาทสักบาทเลยนะฮะตอนนี้เดินทางกันมาถึงเทปที่ 11 แล้วนะครับผมแต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าเราสัญญาว่าเราจะทำทุกวิถีทางให้ยอดวิวมันขึ้น
จริงๆเราจะทำ1 ชั่วโมงล้านวิว
เฮ้ยหมายถึงว่าทำให้คลิปรายการ1ชั่วโมง1ล้านวิว
เราจะไดคัตใส่หน้าปกเป็น1 ล้านวิวมึงเห็นไหมเพลงเห็นเพลงป่ะเห็นเพลงป่ะเพลงอ่ะมีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะที่เปลี่ยนหน้าปก35 ล้านวิว50 ล้านวิวมึงเคยเห็นจัสตินบีเบอร์ทำปกอย่างนี้ไหม
เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะฉลองครบ Subscribe 5 คนนะฮะเราจะเริ่มฉลองกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนปกทุกสัปดาห์
เฮ้ยฉลองครบรอบ400วิว
สมมติเรามีอยู่400ใช่ไหมแล้วก็จุดทศนิยมยาวๆ
400 จุด
แล้วก็วิว
เนี่ยตัดภาพมาเมื่อกี้ปกปุ๊บปุ๊บแล้วกูใส่ไปเลย 30,000 ล้านวิว หลอกคนดูไปทีนึงแล้วเดี๋ยวคนดูเข้ามาดูว่ากันอ่ะโอเคฮะช่างมันฮะเรื่องวิวไม่สำคัญครับเพราะเราทำงานกันด้วยใจนะครับผมมาฮะผมเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าฮะข่าวนี้ครับผมคือข่าวจาก
ครับผม
www.thaiger.com ครับประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะฮะข่าวนี้นะครับเป็นข่าวการลักลอบเข้าประเทศครับโอ้โหเปิดมาด้วยข่าวจริงจังมาวันนี้ผมว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นของประเทศอัลจีเรียนะครับผมสามารถสกัดชายชาวแอฟริกันจำนวน3คนที่พยายามลักลอบเข้าประเทศดูไบได้นะฮะเพื่อหวังว่าจะเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาให้ดีขึ้นจริงๆอ่ะอ่านเท่านี้มันก็รู้สึกว่ามันธรรมดาแต่สิ่งที่มันไม่ธรรมดามันอยู่ตรงนี้ฮะชาย3คนนี้ฮะเขาลักลอบเข้าประเทศโดยการที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงครับ
ม
งงไงฮะว่าจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงยังไงครับนี่คือภาพตัวอย่างครับผมปึ๊บสาวๆที่เขาอยู่ในประเทศดูไบเนี่ยเขาก็แต่งตัวเป็นแบบว่ามีผ้าปิดปากแล้วก็เห็นแค่ตาแล้วก็มีผ้าโพกหัวอยู่แล้วตามประเพณีของเขานะครับผมซึ่ง3คนนี้ฮะหัวหมอฮะทารองพื้นเขียนตรงเขียนตาอะไรเรียบร้อยครับผมแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาผ้าปิดปากเอาผ้าโพกหัว
อืม อ่า แต่พี่เขาลืมโกนหนวดนะ คือจะแต่งหน้าขนาดนั้นพี่ต้องโกนหนวดหน่อยหนวดขึ้นแก้มแล้วพี่โกนสิวะถ้าพี่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้มันผิดใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันผิดพี่โกนหนวดลงทุนหน่อยเดี๋ยวหนวดก็ยาว
เฮ้ยแต่เอาจริงดูจากรูปอะพี่มึงเนียนอยู่นะเอาจริงแต่งเนียนอยู่นะ
อ่ะไอ้รูปแรกเนี่ยเหมือนอยู่หรือว่าที่โดนจับได้หนวดแม่งแฟ้มไอ้พาดคุมปากวะถ้าผู้ชายหนวดหนาๆแข็งๆอ่ะมันแทงออกมา
ครับ มันแทงออกมาใช่แล้วไอ้คนละคนดูแบบอาจจะงงว่าอีนี่ทำไมมีหนวดวะยังไงนี่
อาจจะแบบ โทษนะครับอะไรติดตรงนี้หรือเปล่า
โทษนะครับมกหำใครมาบนเครื่องบินหรือเปล่ามีขนออกมาตรงนี้อะไรไม่หรอกผมว่าจริงๆนี่เขาไม่โกนหนวดเพราะว่าตามหลักแล้วคนดูไบอ่ะผู้ชายเขาไว้หนวดมันจะได้เข้าอินกับตรงนั้นไปได้เลย
แต่การปลอมตัวมันก็ต้องปลอมหมดทุกอย่างป่าวะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าโหหนวดกูแม่งไว้มาหลายสิบปีอ่ะเป็นอลาดินอ่ะอลาดิน motherfucker อลาดินปลอมเป็นหญิงแล้วหนวดแม่งยังยาวอยู่ตรงอกอ่ะไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ย
อ่า
what the fuck
มันไม่ได้ซึ่งเอาจริงๆอันเนี้ยผมว่าจริงๆถ้าเกิดมองอีกมุมนึงก็แอบสงสารเขาเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เขาโดนจับนะฮะในประเทศอัลจีเรียแล้วเขาก็เนี่ยโดนส่งกลับประเทศครับแต่ปัญหาคือประเทศที่เขาส่งมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคือประเทศอะไรเหมือนกันเพราะบางคนเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยคือชาวไนจีเรียบางคนก็บอกว่าเขามาจากมาลี
อืม อืม
น่าจะเป็นชนเผ่ามาลีนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นแต่ผมเชื่อว่าการที่เขาต้องลักลอบเข้าประเทศอ่ะผมว่าเขามีเหตุผลว่ะแต่ก็นั่นแหละฮะถ้าเกิดพี่จะลักลอบแล้วพี่ก็โกนหนวดสักนิดนึงผมว่าก็น่าจะดีกว่าเอาจริง
แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำผิดกฎหมายหรือว่าแอบเข้าไปอยู่บ้านใครแบบผิดกฎหมายนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะฮะจะย้ายไปที่ไหนผมว่าทำตามระบอบระเบียบเขามันมีทางไปได้ทุกประเทศแหละศึกษาก่อนค่อยเข้าไปผมว่าถ้าเกิดหาทางลัดเนี่ยมันก็จะโดนอะไรแบบนี้แหละก็ระวังกันด้วยนะครับผมอ่ะต้องขอขอบคุณที่มาของข่าวนะฮะจาก
ครับผม
www.thetiger.com ครับผมไปข่าวต่อไปฮะ มาที่ข่าวต่อไปฮะข่าวนี้ฮะมาจาก
ครับ
www.sanook.com ครับประจำวันที่ 17 เมษายนปี 60 ฮะก็งงว่ากำลังอัปเดตในวันนี้นะฮะยังไม่ถึงเมษาเลยแต่นี่ของปี 60 นะฮะ5 ปีแล้วนะครับผมเป็นข่าวเก่าหน่อยนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีสิทธิ์เกิดขึ้นกับพี่มากๆเพราะจากที่อ่านข่าวแล้วเนี่ยมีสิทธิ์มากๆนะฮะเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีนครับคุณพ่อคนนี้ฮะเขามีโอกาสได้ไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลเป็นครั้งแรกครับขณะส่งลูกให้คุณครูที่ยืนรอรับหน้าประตูโรงเรียนฮะก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับผมก็ส่งลูกตามปกติไปครับส่งเสร็จปุ๊บเขาก็กลับบ้านครับลูกก็ไม่ได้ว่าอะไรกันไปนะครับผมเสร็จปุ๊บฮะสิ่งที่เกิดขึ้นครับแม่งส่งลูกผิดโรงเรียนแม่งส่งลูกผิดโรงเรียน
ครับผม อ่าฮะ อ่ะ อืม เอ้า แม่งไม่เคยไปส่งลูกเลย แม่งไม่เคยไปส่งลูกเลยโอ้โห ลุง ลุงไปไหนมาเนี่ย
มันอาจจะแบบมีโรงเรียนอยู่คนละซอยกันหน้าตาเหมือนกันแล้วเขาเข้าใจผิดไงก็เลยไปส่งโรงเรียนนี้อะไรแบบนี้
และไอ้ครูนั้นมันก็รับไปเงี้ยเหรอ
ครูมันจำเด็กในโรงเรียนไม่ได้ไม่หมดอยู่แล้ว
มันก็ต้องถามว่าชั้นอะไร
ครูไม่ถามครูถามเหรอ
ถาม
ถามเหรอ
ถ้ามึงแม่งใครไม่รู้มาส่ง
อ่า
น้องอยู่ชั้นไหนคะ
อ๋อ
หรือถ้ามึงไปรับเนี่ยมึงต้องมีบัตรผู้ปกครอง
เอาเหรอ
เอาไม่งั้นเขาก็ปล่อยลูกมึงไปทำไหนอะไรก็ได้ไง
เอาเหรออันนี้ก็ไม่รู้
หรือแม้กระทั่งแบบมันจะมีแบบมึงกับเมียแม่งทะเลาะกันอ่ะไม่ให้เจอลูกเงี้ยแจ้งโรงเรียนไว้โรงเรียนก็จะทำตามที่แจ้งไว้
อ่า อ๋อสุดท้ายเนี่ยข้อสรุปจากคุณพ่อเขาบอกว่าปกติเนี่ยคนที่มารับส่งเด็กน้อยเป็นประจำคือคุณย่าแต่วันเกิดเหตุเนี่ยคือคุณพ่อไปส่งครั้งแรกการที่ไปส่งครั้งนี้เนี่ยคือเป็นครั้งแรกที่คุณพ่อเขาได้ไปส่งฮะและรู้เพียงว่าโรงเรียนของลูกเนี่ยอยู่ติดกับปากทางปากซอยของเขาเขาก็เลยไปส่งตรงนั้น
เออ เนาะ พ่อต้อง รู้จักชื่อโรงเรียนลูกเว้ยอ่ะสมมติโรงเรียนนี้ชื่อสงเฉวไกลโรงเรียนนี้เฉวไฉอะไรเงี้ยชื่อมันใกล้กันมึงก็ต้องรู้จักชื่อโรงเรียนลูกมึง
ไม่เว้ยพี่อันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นเพราะว่ารอบๆโรงเรียนของเขาเนี่ยแม่งเป็นเหมือนเป็นดงโรงเรียนอนุบาลอ่ะ คือแถวนั้นโรงเรียนอนุบาลเยอะมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูเขาต้องตามหาไงว่าเด็กคนนี้มาจากโรงเรียนอะไรเขาก็ถ่ายรูปเด็กโรงเรียนแล้วก็ตะเวนตามหาโรงเรียนต่างๆสุดท้ายมาค้นพบว่าโรงเรียนจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ห่างไปอีก500
อืม
เมตร
อืม
ก็จริงๆมันก็ผิดพลาดกันได้
ไม่ ไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่ามึงจะไปส่งหน้าโรงเรียนแล้วมึงต้องเดินผ่านพี่ป.2 ไปเพื่ออะไร
ก็ไม่แน่ไงอันนี้ก็ไม่รู้และอย่างหนึ่งคือผมก็งงว่าแล้วลูกน้อยเนี่ยเขาจำไม่ได้หรอว่าโรงเรียนนี้ใช่โรงเรียนกูหรือเปล่า
เดี๋ยวลูกมันน่าจะจำไม่ได้
เอาแล้วลูกจำไม่ได้หรอ
เออลูกมันจำไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วคือผมอยากรู้ว่าแล้วตอนจบบั้นปลายของมันตอนเรื่องตอนจบอะมันรู้ได้ยังไงว่าตัวเองส่งผิด
อย่างเงี้ย
ครูต้องแจ้งโรงเรียนเอ้ย
โรงเรียนที่โดนไปส่งแล้วเนี่ยเขาจะมีเบอร์คุณพ่ออยู่แล้วเขาจะรู้ว่าเป็นใครก็เลยโทรบอกว่าคุณพ่อส่งไปโรงเรียนเว้ยเพราะไม่งั้นนะไอ้พ่อเนี่ยมันไปรับตอนเย็นนะซวยร้องไห้แน่นอน
อ่า <laughs>
ลูกผมไม่มี
ชิบหาย เดี๋ยวไอพ่อร้องไห้เมื่อไหร่ผมอยากรู้คุณพ่อฮะคุณพ่อโดนแม่ตบหรือเปล่าไม่รอด
อ้าว โดนย่านี่แหละตบ
โดนย่าตบแน่นอนอ่ะก็ฝากไว้สักนิดนึงแล้วครับใครที่เป็นพ่อแม่มือใหม่เราเข้าใจได้ว่าการผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะฮะก็อย่างที่พี่โจ๊กบอกไปมันมีวิธีการป้องกันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เวลาจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็เช็คให้มันเรียบร้อยก่อนและอย่างหนึ่งเรื่องลูกหลานของคุณเนี่ยโรงเรียนจำชื่อฮะอย่าจำสถานที่
เออ ครับ
ชื่อโรงเรียนเนี่ยมันจำง่ายกว่า
อืม
เท่านั้นเองครับต้องขอขอบคุณนะฮะที่มาของข่าวด้วยนะครับผมขอขอบคุณ www.sanook.com นะครับผมขอบคุณมากฮะไปครับต่อข่าวต่อไปฮะ มาต่อที่ข่าวนี้ครับผมจาก www.matichon.co.th ครับประจำวันที่ 24 ตุลาคมปี 64 เนี่ยนะครับผมข่าวนี้ใหม่หน่อยนะฮะข่าวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับผมได้รับรายงานว่ามีชายชาวแอลเบเนียวัย 30 ปีคนหนึ่งครับเขาตกเป็นผู้ต้องขังความผิดในคดียาเสพติดครับโดยเขาเนี่ยได้รับการอนุญาตจากทางการนะฮะให้กักบริเวณอยู่แต่ในบ้านครับเฮ้ยพี่ปกติโดนคดียาเสพติดเนี่ยเขาโดนจับติดคุกเดียวนะนี่คือถือว่าเขาได้โทษสถานเบามากนะฮะโดนกักบริเวณอยู่แต่ในบ้านแต่ปัญหาก็คือคุณคนนี้ฮะเขาไม่ดีใจครับที่เขาโดนกักบริเวณอยู่ในบ้านครับเขาเดินทางมาพบเจ้าที่ตำรวจก่อนที่จะเริ่มขอร้องกูไหว้มึงก็ได้ขอร้องอย่ากักบริเวณกูเอากูเข้าคุกเถอะ
ทำไมอ่ะ ใช่ อืม ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมก็ไม่โดนติดคุกก็อยู่ในบ้านก็โอเค
มันก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะ
มันก็อาจถ้าเป็นบ้านเรามันจะมีข้อเท้ากำไร อ่ะออกไปก็จะได้รู้แล้วว่าออกอันเนี้ยจะ
ออกนะห้ามออกนะนู่นนี่นั่นฮะ
อะไรก็ว่าไป
ปัญหาอยู่ที่ว่าที่เขาอยากเข้าคุกครับเพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาต้องเจอภรรยาของเขาครับและเขาทนอยู่กับภรรยาของเขาไม่ไหวอีกแล้วฮะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยคนเกลียดเมียไอ้บ้าเอ้ยหรือที่แม่งต้องเสพยาก็เพราะว่าเมียตัวเองนั่นแหละมันต้องเลยจำเป็นต้องเสพเพราะเครียดกับเมียหรือเปล่า
เดี๋ยว ก็เครียดกับเมียก็เลยเอายาบ้ามาจุดดูดบู
อะไรประมาณนั้นแล้วโดนตำรวจจับใช่แล้วพอไปรายงานให้กับศาลฟังศาลก็เห็นใจก็เลยอ่ะความผิดมันไม่ได้หนักอะไรมากมายอ่ะงั้นกูให้มึงกักบริเวณอยู่บ้านละกันแม่งก็บอกไอ้สัสไอ้สัส
ประชดชีวิตประชดชีวิต ไอ้สัส
ก็กูเสพยาเพราะกูไม่อยากอยู่กับเมียมึงก็จะให้กูอยู่บ้านขอร้องเถอะเอากูติดคุกได้ไหม
พี่ผมติดคุกพี่ ขอ
ด้วยความที่ตำรวจพี่มันก็เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้มึงจะมาขอเข้าคุกได้ไงมันก็เป็นไปไม่ได้เขาก็เลยกลับไปที่บ้านตัวเองก็กลับไปโดนกักบริเวณตามปกติไปครับซึ่งเขาเนี่ยก็โดนกักบริเวณอยู่ประมาณได้ประมาณเดือน2เดือนฮะแล้วก็พยายามหนีออกมาครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนจับตัดสินให้เข้าคุกเหมือนกันเพราะว่าเขาละเมิดทันบนตัวเองเขาบอกเลยนะฮะว่าฟังดีๆนะชีวิตที่บ้านผมเนี่ยเหมือนนรกผมทนไม่ได้อีกแล้วผมอยากเข้าคุก
งงว่าทำไมไม่เลิกวะคือก็เลิกไปสิหรือว่ากลัวเมียกลัวเมียตี
อันนี้ก็ไม่รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงแต่สุดท้ายเนี่ย
ไม่พี่เป็นอะไรแค่นั้นเองพี่เป็นอะไรฮะผมไม่เข้าใจเหตุผลพี่อยากเลิกกับเมียพี่เลิกไปสิ
นี่ดูประธานคนรักเมียถ้าเกิดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าบ้านเราเป็นนรกเราทำไง
เราจะออกไปหาเศษหาเลยนอกบ้านเพื่อหาความสุขเข้าบ้านไง
ไม่ดิถ้าเกิดสมมติอย่างผมนะถ้าเกิดผมรู้สึกว่าบ้านเป็นนรกเมื่อไหร่นะผมก็จะพยายามเคลียร์เพื่อปรับให้มันกลับมาเป็นสวงสวรรค์ดังเดิมแล้วก็จะพยายามพูดคุยกับแฟนเราให้ได้มากที่สุดพูดคุยกับคนที่เรารักให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้การอยู่ในบ้านไม่อึดอัดอะไรอย่างนี้
เอาก็จริงผู้หญิงผู้ชายผัวเมียอยู่ด้วยกันฟอร์มทั้งคู่เอาจริงเลิกฟอร์มทุกอย่างจบนะเว้ย
จริง
เพื่ออะไร
คนเรามันเสพติดการโดนง้อ มันเป็นความเสพติดนะครับอันนี้ผมว่าจริงๆถ้าเกิดมันเลิกกันได้ก็เลิกนะฮะหมายถึงว่าเลิกนิสัยนี้นะไม่ได้เลิกกับแฟนตัวเองนะครับผม
ไอ้ พวกประชดประชันให้เขามาง้ออะไรเงี้ยเลิก
งอนก็บอกว่างอนไอสัตว์ไม่ใช่บอกไม่เป็นไรหรอกแล้วทำอย่างอื่นไอ้คุยไม่รู้ไอ้เหี้ย
เปล่า เปล่าเปล่าคุยอะไรสัตว์
อ่ะโอเคฮะก็ต้องขอแสดงความมันต้องเสียใจหรือยินดีกับพี่เขาวะอันเนี้ย
เอาเป็นว่าไม่สรุปข่าวนี้แล้วกัน <laughs> ผมขอไม่สรุปข่าวนี้แล้วกันว่าจะต้องเสียใจหรือยินดีเอาเป็นว่า
ใช้คำว่าเป็นขอสรุปความเสียดีให้กับพี่เขาแล้วกันไม่เสียใจกับลุงที่ลงกัน
เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีทางออกที่ดีกว่านี้ครับพี่หาทางออกที่ดีที่สุดดีกว่าครับ
ครับผม ถูกต้องครับผมอ่ะก็ต้องขอบคุณที่มาของข่าวนะฮะจาก www.matichon.co.th ประจำวันที่ 24 ตุลาคมด้วยครับ
ครับ
มาต่อที่ข่าวต่อไปฮะข่าวนี้มาจาก www.sanook.com นะครับประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 65 ฮะที่ผ่านมานี่เองนะครับผมข่าวนี้นะฮะมาจากประเทศไทยครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะข่าวนี้ฮะเป็นข่าวเกี่ยวกับพระอีกแล้วฮะที่ผ่านมาเนี่ยเราล่อพระไปเยอะมากนะมีพระเอากับหมาบ้าง
อืม
พระทำนู่นบ้างพระทำนี่บ้างอันนี้ฮะเป็นพระตั้งวงดื่มสุราของพระและสามเณรในลูกวัดครับผม
อืม ยายเคปาร์ตี้
เอ็ดเคพระปาร์ตี้พระสงฆ์ครับผมจะแค่กุฏิปาร์ตี้
เขาเรียกว่าปาร์ตี้สุวรรณารามนี่ชื่อปาร์ตี้สุวรรณาราม
ไอ้เหี้ยอ่ะซึ่งลักษณะการตั้งวงเหล้านะครับเป็นการฉลองวันเกิดของพระลูกวัดครับโดยมีพระเจ้าของวันเกิดและสามเณรร่วมงานเนี่ยถึง6รูปฮะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยพี่
ซึ่งคลิปที่ถูกถ่ายไว้นะฮะมีการร้องเพลงอวยพรวันเกิดนะฮะซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นการกินฉลองวันเกิดครับผมและที่สำคัญฮะเจ้าของวันเกิดเนี่ยเขาฉลองให้กับตัวเองครับเลี้ยงปลอบใจตัวเองอีกทางนึงด้วยเพราะเขาเนี่ยเพิ่งบอกเลิกกับสามเณร
ทำไม <laughs>
เขาเพิ่งอกหักจากสามเณรที่คบกันไปนะฮะก็เพิ่งบอกเลิกกันไปด้วยนะครับผมโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ
เขาคบกันยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันปัญหาคือพระร้องเพลงวันเกิดนี่จะร้องยังไงวะ
Happy birthday to you, Happy birthday to you
เดี๋ยวแล้วตอนจบทุกคนต้องสาธุ
สาธุแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาเทียนวันเกิดด้วยครับ
ไอ้เหี้ยแล้วเทียนที่ใช้นะแม่งใช้เป็นเทียนพรรษาไอ้สัส เพราะวัดมีไงไอ้เหี้ยง่าย
วันมีเยอะด้วยเป่าผู้
ไอ้เหี้ยเป่าให้ตายก็ไม่หมดแล้วไม่แน่ใจว่าเค้กที่กินเนี่ยเป็นเค้กอะไรด้วยนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับวันเกิดคุณด้วยแต่ที่คุณทำเนี่ยมันผิด
นะ
และที่สำคัญไปอกหักกับสามเณรได้ยังไงวะมึงไปคบกันตอนไหนเนี่ย
เออ เออ
คือมีสามเณรที่วัดนะฮะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
แจ้งความกันด้วย
ไม่หมายถึงว่ามีสามเณรรูปที่ไม่ได้อยู่ในงานวันเกิดนั้นไปแจ้งความ
ไม่ คนละแก๊ง
คนละแก๊งหรือไม่งั้นก็อาจจะเคืองที่ไม่ได้ชวนอาจจะอยู่แก๊งนี้มาก่อนแหละแล้วไม่ได้ชวน
อ่า อ่า <laughs>
ไม่ชวนกูใช่ไหมได้กูแจ้งความมากมันก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะฮะที่สภ.เมืองอุบลนะครับแล้วก็แจ้งความให้ผู้ใหญ่บ้านนะฮะแต่เรื่องเงียบนะครับผมและหลังจากนั้นฮะตำรวจก็เลยเข้ามาดูแลในส่วนตรงนี้นะครับผมและที่สำคัญฮะเขาก็ไปตรวจสอบครับสิ่งที่เขาค้นพบฮะมีคลิปหลุดของสามเณรที่มั่วสุมร่วมรักกับพระในกุฏิฮะ
เออ เออเออ อื ม
และยังไม่มีครับผมยังมีแชทที่พูดคุยกันระหว่างพระกับสามเณรที่ถูกบอกเลิก
อ่า
คือไปบิณฑบาตแล้วเดินจูงมือกันนี่หรอ
ไม่คือเขาจีบกันยังไงอ่ะคือถ้าบอกว่าบิณฑบาตเนี่ยมันก็อยู่ข้างหลังกันอ่ะแล้วก็พูดกันไม่ได้ก็ไม่สำรวมใช่ไหมเวลา
พูดกันยิ่งเซ็กซี่เลยนะพูดกันผ่านคอไงเธอ บาทเธอมีอะไรกินอ่ะ
ช่วยมาล้างบาตรให้พี่ได้ไหมจ๊ะช่วยมาล้างบาตรให้พี่ได้ไหมจ๊ะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
อันนี้คือเราไม่ได้เหยียดเพศนะฮะแต่เราเหยียดพระที่ทำตัวแบบนี้เราใช้คำนี้เราเหยียดพระที่ทำตัวแบบนี้นะครับผม
เออ อ่า เออ แล้วเขาไปจีบกันตอนไหนตอนแบบ
มันต้องมีเหมือนในหนังนึกออกไหมว่าเราดูแบบพวกหนังแบบเด็กแบบ puppy love รักกันน่ะมันต้องมีแบบหยอกล้อกันอ่ะสมมติแอบคบกันในแถวตอนเช้าถ้าเกิดเป็นหนังวัยรุ่นนะคิดภาพหนังวัยรุ่นนะแอบคบกันตอนเช้ายืนเข้าแถวมันก็ต้องมีการหันมองแล้วก็ส่ง love love หากันบ้างนู่นนี่นั่น
mini heart
mini heart อันนี้คือยังไงพนมมืออย่างนี้แต่มือคืออยู่อย่างนี้ข้างหลัง
เฮ้ยแต่ความสนุกของมันคือเณรมาแสดงอาบัติกับหลวงพี่ไงความหมายของมันคือสิ่งที่เราทำอยู่และได้ทำเนี่ยมันผิดกฎแล้วเราก็ขอ มาพูดให้กับพระรุ่นพี่ฟัง
อ่า
นี่คือบทสวดที่มันแปลนะพระให้รุ่นพี่ฟังแล้วรุ่นพี่ก็จะบอกว่า
อ่า
โอเคถ้ารู้แล้วก็อย่าทำอีกถ้ารู้แล้วก็อย่าทำอีกแล้วมึงก็อาบัติทั้งคู่ปะวะแล้วมึงก็อาบัติทั้งคู่ปะวะ
อะไรแบบนี้ แล้วคือแล้วผมไม่เข้าใจว่า มันจะไปสนุกอะไรกันวะกับการเป็นพระแล้วก็มาทำแบบนี้ทำไมไม่สึกออกมาแล้วก็ทำเป็นกิจจลักษณะไปเลยดิ
อ่า
แต่ตามกฎของพระ ถ้าเกิดทำอาบัติหรือเกิดปาราชิกขึ้นก็คือโดนจับสึกแต่สามารถกลับบวชเป็นเณรได้นะและเณรก็โดนจับสึกแล้วก็กลับบวชเป็นเณรได้เหมือนเดิมไหม
ได้เป็นเดิมดิ
เอ้า งั้นอย่างนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้โดนจับติดคุกอะไรก็ปกติไป
ก็เขาแค่เกิดความรักในผ้าเหลืองอ่ะ
อ๋อ
เกิดเป็นความรักความรักเมื่อแรกเจอ ใจ
ไอ้เหี้ยแต่มึงอยู่ผ้าเหลืองมึงไม่ได้ไงคือยังไงอ่ะพบรักกับภิกษุ
<laughs>
อันนี้ไงเข้าหนังที่เราอยากทำเลย
อะไร
เซ็กหลังศึกไงพี่
เซ็กหลังศึก
เซ็กหลังศึกผมว่าอันนี้เป็นหนังที่น่าทำมากนะนายทุนถ้าเกิดสนใจติดต่อเรามาโทรเบอร์นี้ก็ได้เรามีพล็อตหนังไปเสนอชื่อเรื่องว่าเซ็กหลังศึก
เออ <laughs>
เรามีนักแสดงเพิ่มแล้วโอเคฮะขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับผมมาจาก www.sanook.com นะครับผมที่ให้ข่าวดีๆเรามาแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยฮะจบไปแล้วนะครับผมกับข่าวของเราในวันนี้นะครับเป็นไงกันบ้างฮะลองคอมเมนต์บอกกันมาได้หรือว่าเหตุการณ์บ้านใครมีเหตุการณ์ไหนอยากให้เรามาอัปเดตกันคอมเมนต์บอกด้านล่างมาได้เลยนะครับผมรับรองว่าเดี๋ยวผมกับพี่โจ๊กเนี่ยจะอ่านคอมเมนต์อ่านเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาข่าวที่คุณต้องการเนี่ยเอามาเล่าให้ฟัง
ได้เลยครับผม
เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel coolkidsth แล้วก็กด Subscribe Channel Joke Ice Cream ด้วยนะเพราะ Channel Joke Ice Cream นี่ on วันไหนนะ
วันพุธแล้วกัน
วันพุธของผม on วันเสาร์ตอน 4 โมงเย็นนะครับผมก็รอติดตามกันได้นะฮะอย่างพี่โจ๊กเคยบวชปะ
ครับ ครับผม บวช
บวชกี่พรรษา
พี่บวช1 เดือน
ผมก็บวชมาเดือนหนึ่งเหมือนกัน
คนถามพี่ว่าแบบเอ้ยบวชแล้วได้อะไรพี่ก็ได้ตู้บริจาคมา30 ตู้
เดี๋ยว ไม่ใช่ไอ้นั่นขโมยไอ้นั่นขโมยเราไม่ได้บวชแล้วได้นะเราบวชแล้วได้ธรรมะได้อะไรอย่างนี้มาอยู่ในจิตใจ
เอาละขโมยเหรอ ไปบวชกันดีกว่า
จะยกโทษปากกาลอยไม่บวชไม่บวชบวชทำเหี้ยอะไรไอ้นี่ผมถ้าเกิดผมบวชผมอยากเปลี่ยนชื่อ
พร้อมบวชแล้ว พร้อมบวชแล้ว เอา อ่า
ผมอยากชื่อแนง
แนงอะไร
เวลาใครเรียกก็เป็นพระแนง
อ๋อพระแดงเหรอ
พี่เนี่ยโลไหมเป็นโลพระโล
ไม่เอามันชื่อไม่เท่อะเป็นแบบชื่อแบบฝรั่งหน่อยได้ป่ะ
ยังไงฮะ
เป็นพระแบบสตีฟหลวงพี่สตีฟ
หลวงพี่สตีฟไอ้สัส
เฮ้ยยังไง
โอเค ได้งั้นถ้าเกิดผมสองคนบวชนะฮะนี่หลวงพี่สตีฟผมพระแนง
เออ
ได้ฮะ
หลวงพี่สตีฟไปเถอะไปหาที่บวชกัน
เหี้ยเลยบวชดีกว่า